หลายคนอาจจะมองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ผ่านการลงประชามติด้วยเสียงข้างมากจากประชาชนถึง สิบหก ล้านคนมาแล้ว แต่ในความเป็นจริงการรณรงค์ประชามติกระทำจากฝ่ายสนับสนุนฝ่ายเดียว ฝ่ายที่เห็นต่างไม่สามารถรณรงค์ได้ และเงื่อนไขที่สำคัญที่ทำให้คนต้องโหวตรับรัฐธรรมนูญ ก็คือเงื่อนไขที่ว่าหากรัฐธรรมนูญไม่ผ่านการลงประชามติคสช.จะหยิบรัฐธรรมนูญฉบับไหนที่ใช้มาแล้ว สิบแปด ฉบับ ก็สามารถจะหยิบมาใช้ได้ทันที ทำให้ประชาชนจำเป็นต้องโหวตรับรัฐธรรมนูญนี้ เพราะกลัวว่าคสช.อาจจะไปหยิบเอารัฐธรรมนูญฉบับใต้ตุ่มมาใช้ก็ได้ ผลแห่งการรับรับไปก่อนแล้วค่อยแก้ทีหลัง ส่งผลให้เกิดการบิดเบี้ยวทั้งในกระบวนการนิติบัญญัติ กระบวนการยุติธรรม และกระบวนการบริหารประเทศ การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จึงเป็นความจำเป็นเร่งด่วนถึงด่วนที่สุด เพราะยิ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช้ต่อไปนานเท่าไหร่ ก็จะยิ่งก่อหายนะต่อประเทศชาติประชาชนอย่างมหาศาล บัดนี้ถือเป็นโมงยามแห่งการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยไม่ต้องรอช้าอีกแล้ว เพราะพระราชบัญญัติประชามติได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว รอการโปรดเกล้าเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษา รัฐบาลก็เดินหน้าจัดทำประชามติครั้งที่หนึ่ง ด้วยคำถามที่ชัดเจน ตรงประเด็น ไม่หมกเม็ด ไม่เล่นคำ ไม่ซ่อนเงื่อน โดยตั้งคำถามที่เรียบง่ายว่า ท่านเห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ โดยมีสสรจากการเลือกตั้งทั้งหมดหรือไม่ เราเปลี่ยนแปลงการปกครองมา เก้าสิบสาม ปี มีรัฐธรรมนูญมาแล้ว ยี่สิบ ฉบับ มีแค่ฉบับเดียว คือปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ประชาชนได้ส่งตัวแทนเข้ามาร่างได้เอง ฉบับอื่นๆ ก็จะเป็นคนของคณะรัฐประหารมาจัดการร่างให้ แล้วก็ซ่อนเงื่อนล็อกอำนาจไว้กับกลุ่มผู้สืบทอดอำนาจ ไม่ได้เผื่อแผ่อำนาจมายังประชาชน รัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุดอยู่ได้เพียง เก้า ปี ก็ถูกฉีกทิ้ง วันนี้เราจึงต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ โดยเราจะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่เป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน แต่ก่อนที่เราจะสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ เราลองมาสำรวจรูรั่วของรัฐธรรมนูญฉบับนี้กัน ฉบับที่คุยโม้กันว่าเป็นฉบับปราบโกง แต่ใช้ไป แปด ปี พบว่าดัชนีคอร์รัปชันสูงขึ้น มีคำถามว่า ปราบโกงแบบใด ปัญหาที่เราพบประการแรกก็คือ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ลิดรอนอำนาจของประชาชนในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งฝ่ายบริหารนิติบัญญัติองค์กรอิสระ โดยรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา สามศูนย์สี่ ประชาชนเข้าชื่อ ห้าหมื่น คนสามารถถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประชาชนเข้าชื่อ สองหมื่น คนถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่มีบทบัญญัติอันนี้เลยหายไปเลยนั่นคืออำนาจของประชาชนในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งไม่เหลืออยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นี่ก็คือจุดอ่อนประการที่หนึ่ง ประการที่สองที่มาของสวไม่ยึดโยงกับประชาชนเป็นการเลือกกันเองของกลุ่มอาชีพ ยี่สิบ กลุ่ม และในการเลือกสวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้สมัครเพียง สี่หมื่นแปดพัน คนแล้วเลือกสวได้ถึง สองร้อย คนในขณะที่สสเขตเลือกตั้งหนึ่งจะมีประชากร หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อสสหนึ่งคน ซึ่งอันนี้มีสัดส่วนที่แตกต่างกันอย่างมาก แล้วก็กติกาในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ระบุให้ผู้สมัครสว ต้องจ่ายเงินค่าสมัคร ต้องจ่ายเงินค่าสมัครเพื่อที่จะได้สิทธิ์ไปเลือกตัวเองหรือไปเลือกคนอื่นมันก็เลยเกิดมหกรรมหัวสวดังที่เป็นข่าวอื้อฉาวอยู่ในขณะนี้ ปัญหาประการที่สามของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คืออำนาจขององค์กรอิสระที่กว้างขวางและล้นเกิน ขัดกับการขัดกับการดุลและอำนาจของสามสถาบันก็คือบริหารนิติบัญญัติตุลาการตามที่มองเตสเกียได้วางรากฐานเอาไว้ กล่าวคือศาลรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีอำนาจกว้างขวางสามารถยุบพรรคการเมืองถอดถอนนายกรัฐมนตรีแล้วก็สามารถตัดสิทธิ์ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง โดยคำวินิจฉัยผูกพันทุกองค์กรซึ่งศาลรัฐธรรมนูญในประเทศอื่นๆจะมีอำนาจเฉพาะการตีความกฎหมายที่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญเท่านั้นนี่ก็เป็นอำนาจที่กว้างขวางมากในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประการที่สี่ ที่มาขององค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญมาจากคณะกรรมการสรรหาและลงมติเห็นชอบโดยสวซึ่งเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งอย่างรุนแรงเพราะสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่มีอำนาจกว้างขวางมากกว่าสส ที่ประชาชนเลือกมาโดยตรงและนี่จึงเป็นที่มาของการลงมติต่างๆของสวที่ไม่ได้ยึดโยงอยู่กับประชาชนดังตัวอย่างที่ผ่านมาแคนดิเดตขององค์กรอิสระหลายคนประชาชนเห็นว่าเหมาะสมแต่สวกลับโหวตตกนี่ย่อมสะท้อนว่าการลงมตินั้นไม่ได้มีประชาชนอยู่ในสมการ นี่คือปัญหาประการที่สี่ ต่อมาประการที่ห้ามาตรฐานจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีบทลงโทษที่รุนแรงถึงขั้นเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งตลอดชีวิตและไม่สามารถดำรงตำแหน่งใดๆได้ตลอดไปนี่คือการตัดสินโทษประหารชีวิตทางการเมืองซึ่งถูกนักวิชาการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นบทลงโทษที่ไม่ได้สัดส่วนกับความผิดเลย ประการที่หกนายกรัฐมนตรีไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งบทเรียนจากเหตุการณ์พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประชาชนออกมาประท้วงนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งจนบาดเจ็บและเสียชีวิตมากมายแล้วเราก็แก้รัฐธรรมนูญให้นายกต้องมาจากการเลือกตั้ง และมาถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้เราถดถอยกลับไปสู่นายกที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนอีก แถมในห้าปีแรกของบทบัญญัติเฉพาะกาลก็ให้สวร่วมโหวตนายกอีกด้วย นี่คือปัญหาประการที่หก ต่อไปปัญหาประการที่เจ็ด ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญถือเป็นการขังชาติไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า มีตัวอย่างประเทศไหนในโลกที่บรรจุเอาแนวทางการพัฒนาประเทศไว้ในรัฐธรรมนูญฟรีซประเทศไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าถึง ยี่สิบ ปีอันนี้เป็นการล็อกประเทศเอาไว้ ประการที่แปด บทบัญญัติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นถูกกำหนดให้แก้ไขได้ยากมากจะต้องมีการทำประชามติซึ่งขณะนี้ก็ ยังต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญว่าจะต้องทำประชามติกันกี่ครั้งขณะเดียวกันการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ต้องอาศัยเสียงกึ่งหนึ่งของสองสภา กึ่งหนึ่งของสสบวกสวและต้องมีจำนวนสวหนึ่งในสามให้ความเห็นชอบนี่จึงเป็นเหตุที่ดิฉันได้หยิบยก เรื่องการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้มาอภิปรายในวุฒิสภาแห่งนี้ เพราะถึงแม้ประชาชนทั่วไปจะเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันอย่างกว้างขวางแต่หากสวไม่เห็นด้วยย่อมไม่อาจที่จะแก้ไขได้เพราะนี่คือบทบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เดียนจึงอยากจะวิงวอนมายังท่านสวทั้งหลายได้โปรดเห็นแก่ประเทศชาติและประชาชนในการที่จะร่วมลงมติสนับสนุนการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ สร้างกติกาที่ดีที่สุดในวาระที่จะครบร้อยปีประชาธิปไตยของไทยในอีกเจ็ดปีข้างหน้า เราจะมาร่วมกันสร้างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้เป็นฉบับที่ดีที่สุดและเป็นฉบับที่จะอยู่กับเรายาวนานตลอดไปเราจะสร้างระบบที่เปิดให้คนดีมีคุณภาพที่ไม่ต้องมีเงินมากมายเข้าสู่การเมืองเราจะสร้างระบบการเมืองที่ไม่มีการซื้อเสียงไม่มีการแจกกล้วยเราจะสร้างระบบการเมืองที่ไม่มีการฮั้วกันเข้ามาในสภาเราจะสร้างระบบการเมืองที่ยึดโยงกับประชาชนตรวจสอบได้ถอดถอนได้เราจะสร้างระบบการเมืองที่เคารพเสียงประชาชนและให้ประชาชนตัดสินเรื่องต่างๆเอง เราจะสร้างระบบการเมืองที่มีพรรคการเมืองแข็งแรง เราจะสร้างระบบการเมืองที่มีทั้งประสิทธิภาพและเสถียรภาพเราจะสร้างระบบการเมืองที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้มากที่สุด เราจะสร้างระบบการเมืองที่มีนิติธรรม ไม่ใช่รัฐซ้อนรัฐหรือ Deep State ในโอกาสนี้ดิฉันจึงขอเชิญชวนท่านสวทุกท่านเรามาช่วยกันระดมความคิดเพื่อเปิดทางสู่รัฐธรรมนูญใหม่ที่จะเป็นประชาธิปไตยแบบอารยะและจะอยู่ยั้งยืนยงสืบไปขอบคุณค่ะ